ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช้านี้ขอเสนอ เฟรงกี้จ้วงราโอชผู้ตัดสินไร้มาตรฐานนะ โดยกันที่ทางเฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ชาวดัชวิจารณ์ว่าอันโตนิโอ มิเกล มาเจล ราโอชเชิ้ตเสื้อดำชาวสเปนว่าไม่มีมาตรฐานเพียงพอสำหรับการตัดสินในเกมสำคัญบนเวทีโบคัฟในครั้งนี้ โดยทางเฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะฮะวิจารณ์อันโตนิโอ มิเกล มาเจล ราโอชไม่มีคุณภาพสำหรับการตัดสินเกมสำคัญ หลังทีมดัชดวลเป้าพ่ายอาร์เจนตินาตกรอบควอเตอร์ไฟนอลตามการรายงานจากทางเดียเรโอสปอร์ตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยทางมาเตล ราโอถูกทางเลเดเมสซี่นะฮะกองหน้ากัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้ หลังผู้ตัดสินชาวสเปนไม่สามารถคุมเกมที่ดุเดือดระหว่างทั้งสองทีม และก็ยังแจกใบเหลืองให้นักเตะทั้งสองฝ่ายร่วมกันถึง สิบสี่ ใบ ก่อนที่ทางแฟรงกี้มิดฟิลด์ไว้ชาติปีนี้จะเป็นอีกคนที่รู้สึกผิดหวังกับการทำหน้าที่ของเชิ้ตดำชาวเมืองกระทิงเช่นเดียวกันโดยทันทีที่เวลาควบคุมนะฮะสิทธิ์สิ้นลง พวกเขาก็เข้าไปหาเขาคนนี้ ฉะนั้นเขาก็เป่านกหวีดให้อาร์เจนตินาเท่านั้น มันเป็นเรื่องอื้อฉาวจริงๆ แฟรงกี้ได้กล่าว ผมคิดว่าเขาหลงทางในช่วงต่อเวลาพิเศษนะ ผมไม่ต้องการจะพูดถึงผู้ตัดสิน เพราะคุณไม่สามารถจะพูดถึงสิ่งที่คุณคิด หรือพูดตรงๆได้ เพราะคุณจะถูกลงโทษทันที แต่ฟีฟ่าต้องพิจารณาคุณส่งผู้ตัดสินแบบนั้นไม่ได้ใช้ในกรณีนี้สำหรับแมตช์ยิ่งใหญ่แบบนี้ มันสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะ เขาไม่ได้มาตรฐาน ผู้คนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมากมาย เรากลัวก่อนเกมอยู่แล้ว เพราะเรารู้ว่าเขาเป็นอย่างไร มิดฟิลด์วิชาแบบนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ครับนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ แฟรงกี้เดยองก็ได้บอกเลยว่าเป็นกับทางผู้ตัดสินไม่โอเคนั่นเอง เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ จูเวนตุสเอาด้วยนะแชมป์งูใหญ่แย่งเซ็นฟรีสมอริงโดยจูเวนตุสตกเป็นข่าวว่าได้เข้าร่วมการแข่งขันกับทางอินเตอร์มิลานในความพยายามที่จะสัญญากับทางคริส สมอลลิ่งกองหลังโรม่าแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางเซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษนะฮะกำลังจะหมดสัญญาในช่วงเดือนมิถุนายนและแม้ว่าโรม่าเองจะมีแผนในการขยายสัญญากับเขาต่อไปแต่อดีตกองหลังแมนยูรายนี้ก็ได้รับความสนใจจากเหล่าสโมสรยักษ์ใหญ่ในครั้งนี้ นอกจากทางอินเตอร์มิลานแล้วจูเวนตุสก็ยังเล็งมาที่เซนเตอร์แบ็กมากประสบการณ์รายนี้ตามการรายงานจากทางจูโจ้สปอร์ตและกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวสมอลลิ่งหากเขาไม่ฝากอนาคตไว้กับทางโรม่าอีกต่อไป ซึ่งแม็กอาริกีเทรนเนอร์มาลายนะฮะชื่นชมสมอลลิ่งคนนี้เป็นอย่างมากเลยนะและมองว่าเขาจะช่วยสนับสนุนตัวเลือกของตนในเกมรับสำหรับทางซีซั่น สองพันยี่สิบสาม โดยเอเจนต์ของสมอลลิ่งนั้นได้ปฏิเสธไปเมื่อเร็วๆนี้ว่าพลพรรคจาโรรอสซี่มีตัวเลือกขยายสัญญาเพิ่มเติมอีกปีในครั้งนี้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าสมอลลิ่งคนนี้ขายออกแล้วนะฮะอีกหนึ่งครั้งก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ แมนยูบูอีกหนึ่งนัด จบอุ่นเกือกที่สเปนแพ้เรอัลเบติสก่อนจะรอลุยคาราบาวคัพในครั้งนี้ โดยเอริกเทนฮากหวังแก้ตัวจากการรับแข้งเกมก่อนทว่าดูเหมือนว่าแมนยูนั้นยังไม่ฟื้นโดนนาบิลเฟคีตะวันชัยพาเรอัลเบติสสอยไปหนึ่งต่อศูนย์ผีแดงจบภารกิจอุ่นเกือกที่สเปนแพ้สองนัดติดก่อนจะลัดฟ้ารอดวลกับทางเบอร์รี่ศึกคาราบาวคัพช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมกันต่อไป โดยศึกฟุตบอลกระชับมิตรนะฮะสโมสรในคืนวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาผีแดงแมนยูรับแข้งเกมสองที่สเปนเอริกเทนฮากลองทีมผลงานนัดแรกปาชัยกาดิสไปสองต่อสี่นัดนี้ลงดวลกับทางเรอัลเบติส โดยกันนี้ครึ่งแรกเพียงแค่หกนาทีเบอร์ค่าอีเกสเซียนถ่ายบอลออกทางด้านซ้ายเซอร์คิโอกานาเรชดีดเร็วโรดี้รับก่อนซัดจะผ่านมือดาบิดเดเคีย ยังดีที่ทางแบรนตันวิเรียนถอยคุมเส้นสกัดเอาไว้ทันเจ้าบ้านเกือบนำอีกครั้งเมื่อทางนาทียี่สิบนะฮะหลุยเอเรเก้จอดทางขวาในเขตโทษไหลย้อนไปให้กับทางปออาคูโอคูซัดบอลเด้งที่พื้นชนเสาอีกฝั่ง ผีแดงพยายามบุกขึ้นมาบ้างในครั้งนี้นาทีสามสิบเอ็ดนะฮะแอนโทนีเอรังกาสบโอกาสส่องไกลบอลเรียดกับพื้นกลิ้งออกข้างกรอบประตูด้านซ้ายอย่างน่าเจ็บใจ ท้ายครึ่งแรก สี่สิบสามนาทีนะฮะอองโทนี่มัสยานแต่งบอลและก็ซัดหน้ากรอบเขตโทษบอลลอยออกหลังแบบไม่ได้ลุ้นมากมายนัก หมดครึ่งแรกแมนยูเสมอเรอัลเบติสศูนย์ต่อศูนย์ เข้าสู่ครึ่งหลังเพียงแค่นาทีที่สี่สิบเก้านะฮะเบอร์ค่าอีเกสเซียนจ่ายบอลทะลุช่องให้กับทางนาบิลเฟคีสอดลุ้นแผงเกมรับผีแดงหลุดซัดหนีทอมมิตันในด่านสำรองพาเบติสนำไปหนึ่งต่อศูนย์จากนั้นนาทีหกสิบห้านะฮะวินเรียนโคเซ่รอจังหวะป้ายไปที่ควรมิรันดาดอทซัดทางซ้ายคราวนี้ทอมฮีตันปิดมุมเซฟช่วยทีมเอาไว้ได้ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีอะไรเพิ่มเติมจบเกมแมนยูแพ้เรอัลเบติสไปศูนย์ต่อหนึ่งจบภารกิจอุ่นเกือกที่สเปนแพ้สองนัดติดก่อนจะลัดฟ้าปรอดวนเบอร์รี่ศึกคาราบาวคัพช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมกันต่อไป ส่วนรายชื่อที่ลงเล่นในครั้งนี้นะฮะถ้าฝั่งเรอัลเบติสนั้นก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้แก่รุยซิลบา มาจินมอนตาจารุยเฟลิเป้ วิกเตอร์รุอิช อาเล็กโมเรโน ปอนอาคูโอโค เซอร์คิโอกาวันนาเรช รุยเอมริเก นาบิลเฟอร์คี โรดี้ และก็เบอร์คาอีเกสเซียส ส่วนฝั่งแมนยูนั้นมาในระบบ สี่ สาม สาม ก็ได้แก่ดาบิด เดเคีย อารอน มาบิสกา วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ เทเดนเบนจี้ ไบรตันบินเรียน ซีดานอิกบาน สกอตแม็กโทมิเน อีซัก ฮันเซน อาโร แอนโทนี เอรังกา อาเรอันโด กานาโช และก็อองโตนี่ มาซิยันครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร บูมาสองเกมแล้วในนัดอุ่นเครื่องในครั้งนี้ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ แฉหลายทีมปัดเซนโดแม้จะจ่ายค่าแรงถูกก็ตามทีโดยมีการรายงานออกมานะว่าแมนยูได้ข้อเสนอที่จะช่วยจ่ายค่าจ้างเจ้าของคริสเตียโน โรนัลโดรายนี้เพื่อเปิดทางให้กับเขาเนี่ยได้ย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่แผนดังกล่าวต้องถูกพับเก็บใส่กระเป๋าเพราะหลายสโมสรปฏิเสธโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับเขาแม้จะต้องจ่ายค่าเหนื่อยเพียงน้อยนิดก็ตามทีโดยซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสยังไม่มีต้นสังกัดหลังจากที่แยกทางกับทางแมนยูโดยสถานการณ์ที่ดุเดือดเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะหลังการสัมภาษณ์แบบทิ้งบอมกับทางเพียชมอร์แกนซึ่งทางโรนัลโดเองก็รู้สึกไม่พอใจโดยการวิจารณ์ใส่เอริกเทนฮากครอบครัวเกลเซอร์และก็หลายๆอย่างเกี่ยวกับการบริหารงานของสโมสรทางออกของเขาเนี่ยได้รับการตกลงด้วยความยินยอมพร้อมใจและเดลี่เมลเองก็เปิดเผยเองนะว่าแมนยูนั้นไม่ได้จ่ายค่าชดเชยใดๆในเวลาเจ็ดเดือนที่เหลืออยู่ให้กับทางคริสเตียโน โรนัลโดซึ่งเป็นมูลค่าถึง ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเขาโดยตามการรายงานจากทาง The Atlantic เปิดเผยนะว่าจริงๆแล้วเทนฮากเนี่ยพร้อมจะปล่อยดาวเตะในวัยสามสิบเจ็ดปีรายนี้ออกจากทีมหลังจากที่ผีแดงแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปศูนย์ต่อสี่ในช่วงเดือนสิงหาคมและสโมสรเองก็พร้อมที่จะช่วยดูแลค่าเหนื่อยส่วนมากของเขาอีกด้วยโดยเป็นที่เข้าใจกันเลยนะว่าโรนัลโดนั้นดีได้ค่าเหนื่อยระดับ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่แมนยูทำให้เขานั้นได้เป็นผู้เล่นที่รับค่าจ้างสูงที่สุดในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและสโมสรก็รู้สึกว่าค่าเหนื่อยของเขานั้นเป็นอุปสรรคในข้อตกลงใดๆแต่มีการรายงานข่าวนะว่าหลายทีมปฏิเสธโอกาสที่จะสัญญากับเขาเพื่อจะคว้าตัวกองหน้าบัลลงดอร์ห้าสมัยแม้จะต้องรับผิดชอบค่าเหนื่อยของเขาเพียงแค่ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างจะน้อยสำหรับผู้เล่นระดับนี้โดยการรายงานของสโมสรบอกว่าสโมสรเหล่านั้นมีความกังวลใจเกี่ยวกับความเหมาะสมของโรนัลโดในทีมของพวกเขาแม้ว่าดาวยิงชาวโปรตุเกสรายนี้จะทำได้มากถึง ยี่สิบสี่ ประตูรวมทุกรายการในซีซั่นแรกที่เขากลับมาลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งโรนัลโดเองก็ฟอร์มตกลงไปเป็นอย่างมากในปีนี้โดยดาวเตะในวัยสามสิบปีรายนี้ทำได้เพียงแค่สามประตูจากทั้งหมด สิบหก เกมรวมทุกรายการและได้ลงตัวจริงเพียงแค่ สี่ เกมเท่านั้นในเกมพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้มานะผมเป็นว่างานนี้โรนัลโดนะฮะก็ดูแล้วเนี่ยจะไม่มีหลายทีมสนใจเขาเลยไม่ใช่เพราะว่าเงินที่จ่ายไปนะฮะแต่เป็นเพราะว่าพฤติกรรมที่เขาปฏิบัติต่อทีมทีมนั้นนั่นครับเอาเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นทีมใดที่ได้ตัวเข้าไปในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ